เสียวสุด ก็ ฮัลโหลทุกคนกลับมาแล้วนะคะ หลังจากที่ไม่ได้ถ่ายคลิปไม่ได้ถ่าย vlog เลยนะคะ ทุกคนก็วันนี้นะคะ เรามี plan จะไปพายเรือกันนะคะ ใครที่แบบว่าอยากจะมาเที่ยวกระบี่ แต่ว่าไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหนดีนะคะ คลิปนี้มีคำตอบนะคะ ทุกคนไปเที่ยวกันดีกว่า ตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่คลองน้ำใสแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปพายเรือข้างหลังกันนะคะ ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็ออกจากเขาเรียกว่าอะไรท่าเรือปะ
ใช่ท่าเรือครับผม
ท่าเรือที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนไอบอลกลมๆสีขาวนะเป็นที่นำทางของเรานะคะเราก็พายไปเลยเรื่อยๆไปเลยจ้า
A few moments later.
เราก็มาถึง ครึ่งทางนะคะทุกคน เหนื่อย
เหนื่อย
มากขนาดวันนี้ไม่มีแดดเนาะ ยังเหนื่อยขนาดนี้นะคะ
สวยมากเลย
สวยมากทุกคนแล้วน้ำเย็นมากนะคะน้ำใสมากเดี๋ยวให้ดูข้างใน ตอนแรกนะคะทุกคนว่าจะลงเล่นน้ำแต่ว่าไม่ทันแล้วแบบ มีเวลาไม่เยอะนะคะทุกคนวันนี้ ก็พายกันมาถึงข้างในแล้วอันเนี้ยจะเป็นแบบจุดที่ลงเล่นน้ำนะคะก็เดี๋ยวไปดูอ่าอะไรนะบ่อน้ำผุดนะคะทุกคนไปดูข้างในยังมีอีกนะคะ นี่ไงถึงแล้ว สระน้ำผุดนะคะตรงนี้ ห้ามลงเล่นเนาะ คลองน้ำใสนะคะทุกคนใครที่ชอบแบบว่าสายธรรมชาตินะคะ มีเวลาไม่เยอะมาเที่ยวกระบี่สองวันหนึ่งคืนนะคะ หรือว่ามาเที่ยววันเดียวก็คือมาได้เลยนะคะ ก็อยู่ในอำเภอเมืองกระบี่นี่แหละทุกคนคืออยู่ไม่ไกลจากอ่าวนางนะคะ แล้วก็ไม่ไกลจากในเมืองกระบี่นะคะ ใครที่ชอบแบบว่าธรรมชาติธรรมชาตินะคะ อยากพายเรือคายักอะไรแบบนี้นะคะ ก็มาที่นี่ได้เลยนะคะ ทุกคน ธรรมชาติจริงๆ ยิ่งแบบว่าถ้าแบบแดดออกสักนิดนึงนะคะอุ๊ยติดละ นี่ นี่ไง ติดละ
นี่ไงธรรมชาติเปล่าเรียวเปล่า
<laughs> เรียวสุด
เรียวสุด
ก็
ถอยหลังก่อน โอ้
อ๋อจ้าสำหรับทริปหน้านะคะทุกคนถ้าอยากรู้ว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกดกระดิ่งด้วยนะคะ ที่สำคัญฝากกดแชร์ไปด้วยนะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้ปิดบล็อกก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับผม